พระธรรมคำสอน หัวข้อ สติ สติ คือ ความระลึกได้ ความนึกได้ ซึ่ง มี ธรรมะอีกข้อหนึ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าสติ ก็คือ คำว่าสัญญา สัญญาคือการจำได้หมายรู้ นะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดคือ ถ้าเกิด เราเนี่ยมีคนบอกเบอร์โทรศัพท์เรามาว่าเบอร์อะไร 08 ตึ๊ดๆๆบอกเรามาเรียบร้อย เราก็จดเอาไว้ หรือว่าเมมเอาไว้ในมือถือปุ๊บ แล้วถ้าเกิดว่า เรานึก มา เนี่ยเราก็นึกไม่ออก แต่ถ้าเกิด เรามาเห็นตัวเลขนี้เนี่ย ปุ๊บเราจำได้ว่าเป็นของใครเนี่ยอันเนี้ยใช้คำว่าสัญญาคือการจำได้ เราต้องมาเจออีกครั้งหนึ่งแล้วจำได้แต่ถ้าเกิด เราไม่ได้มาดูที่เราจดเอาไว้หรือไม่ได้ดูที่เราเมมไว้ในมือถือเนี่ย แล้วเราเนี่ย นึกได้ระลึกได้ อันนี้เนี่ยเรียกว่าสติ อันนี้ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับเพื่อความเข้าใจความหมายของคำว่าสติและเห็นความแตกต่างของคำว่าสัญญาด้วยนะครับ และทีนี้เนี่ยเรามาดู ในเรื่อง เหตุที่จะเกิดสติหรือเรียกว่าเหตุใกล้ที่ทำให้เกิดสติก็คือ การที่จิตจดจำสภาวะธรรมได้ หรือจดจำ รูปนาม ได้อย่างแม่นยำนั่นเองไม่ได้ไปบังแต่เราไม่สามารถที่จะบังคับ ให้เราเนี่ยจดจำ หรือพูดง่ายๆว่าบังคับจำพูดง่ายบังคับให้เกิดสติ สติไม่ใช่สิ่งที่บังคับให้เกิด แต่ เราจะต้องหมั่นที่จะดูกายดูใจให้เห็นกายเห็นใจของเรา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนจิตของเราเนี่ยจดจำสภาวะ รูปนามหรือจดจำสภาวะของกายของใจเราได้ คือไม่ว่า เราจะมองเราก็เห็นเป็นรูปไม่ว่าเราจะฟังเราก็ได้ยินเสียง เราคอยหมั่นที่จะสังเกต แล้วก็รับรู้การเห็น การ ฟัง ให้เห็นกายเห็นใจของเราอะว่าตอนนี้จิตใจเรา มีกิเลสอยู่กำลังโกรธอยู่นะจิตใจเรากำลังมีความโลภอยู่นะ คือ ให้เห็นสืบเนื่องไปเรื่อยๆแล้วจนถึงจุดหนึ่ง จิตจะจดจำสภาวะของรูปนามที่เราได้หมั่นฝึกสติตรงนี้สติเป็นสิ่งที่ฝึกได้แต่บังคับไม่ได้เพราะสติจะเกิดขึ้นเอง โดยที่จำสภาวะได้ นะครับ ก็ขอฝากสติ ไว้ประมาณนี้นะครับ